เร็วๆนี้ก็จะมีการประมูลป้าย
วันที่ 3วันที่
ใช่
4 มิถุนาค่ะ
ขอรายละเอียดนิดนึงครับผม
เนี่ย
ครับผม
ขออนุญาตนะคะแทนเจ้าของรถนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่น้องเขาออกรถใหม่ของ Honda นะคะ ซึ่ง ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะของป้ายทะเบียนรถนะคะ รถใหม่แบบนี้นะคะ ป้ายแดงนะคะ ต้องใช้ป้ายประมูลนะคะ ของจังหวัดกระบี่ประมูลเมื่อวันที่ 3-4 มิถุนายนนะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ ที่โรงแรมมาริไทม์พาร์คแอนด์สปารีสอร์ทนะคะ ซึ่งหมวดอักษรที่ใช้ในครั้งนี้ก็คือหมวดกตนะคะ เหมือนที่เสื้อที่ใส่อยู่อย่างนี้นะคะ ก้าวหน้ามั่งมีโชคดีตลอดกาลนะคะ สโลแกนของเขานะคะ เอกสารก็ใช้สำเนาบัตรประชาชนนะคะ ของผู้ที่ไปประมูลในวันนั้นนะคะ แล้วก็หลักประกันการประมูลแค่นั้นเองค่ะ มีอะไรไหมเจ้าของรถตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นจะได้รถใหม่
ตื่นเต้นจะได้
สัมภาษณ์พ่อหน่อยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับขอบคุณครับรถสวยชอบมาก
พ่อหน่อยไหม
ลูกชอบแม่ก็ชอบ พ่อก็ชอบ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ